เข้าใจ ซ้อมไปทะเลดีอยากไปทะเลอยากไปเล่นน้ำอยากใส่ชุดว่ายน้ำแล้ววิ่งอยู่ริมทะเลแต่อันเนี้ยได้แค่ซ้อม <laughs> ซ้อมจริงนะแม่นะขอร้อง <laughs> เพราะว่า เราได้ของเล่นมาใหม่ ที่แบบว่าบอกตัวจริงคุณอรุณออร่าจังเลยออร่ามากผิวแบบดีมาก อุ๊ยเคล็ดลับนะสาวบอกเลยนี่ ดูความใช้จริงของฉัน นี่จ้ะพอกจ้ะบอกเลย ที่บอกว่าออร่านี่คือพอกเลยจ้ะตัวนี้คือ Meilin Luxury BB Body Lotion ว้าวตัวนี้คือ BB สำหรับผิวสองสีเกลี่ยง่ายด้วยดูไม่ติดขนนะ ดูเดี๋ยวจะให้ดูแม่ แก ทาทั่วๆทาแบบตั้งใจทาคือดีมาก และเขาไม่โป๊ะเว้ยเขากันน้ำด้วยเดี๋ยวให้ดู ดูถูแบบกันน้ำให้ดู แม่ เอาอะไรมาไม่ปังวะถามจริง แล้วคือไม่มีคำว่าโป๊ะ เขามี2เบอร์สั่งมา2เบอร์01กับ02ไม่รู้ไงแต่ว่า01อยู่ข้างบนห้องเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่อันนี้สำหรับผิวสองสีผิวสองสีสีผิวน้ำผึ้งใช้เลย ไปหาตาม ฉันบอกเลยว่ามันดีมาก ดูดิ ลูกรัก